สวัสดีครับผมก็อยู่กับผมนะครับเงาะ Channel นะครับผมวันนี้ก็อยู่กันในเกม Ragnarok Origin นะครับผม Server Global นะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็มีตัวมาปล่อยอีกแล้วนะครับท่านตัวนี้บอกเลยว่าราคาสบายกระเป๋าอยู่ที่ 8 ใบเทาเท่านั้นนะครับใครสนใจยังไงก็ทักมาผมจะรีวิว ทุกซอกทุกมุมของตัวละครนี้เอาไว้ให้ในคลิปนี้แล้วกันนะครับใครสนใจยังไงก็ทักมาทางเพจเลยแล้วกันนะครับก็ ก่อนอื่นเลยนะครับยังไงก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับใครที่มองหาร้านเติมเกมยังไงก็ฝากร้านเติมเกม ZGoDH ด้วยบริการเติมเกม Ragnarok Origin Server Global และเกมอื่นๆอีกเยอะแยะมากมายเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการเติมผ่านระบบอัตโนมัตินะครับ24 ชั่วโมงก็มีนะครับยังไงก็กดที่ลิงก์ด้านใต้ได้เลยนะจ๊ะ เรามาเริ่มรีวิวเจ้าตัวนี้กันก่อนเลยนะครับบอกเลยว่าอย่าช้า ID ผมตัวนู้นนะครับตัวแอดออกไปนานแล้วนะครับผมยังไงก็ไม่ต้องทักมาแล้วนะครับทีนี้ก็เป็นตัวนี้ครับพารานะครับผมบอกเลยว่าคุ้มค่าโคตรโคตรย้ำ นะครับผมลองดูนะครับว่ามันเป็นแบบไหนยังไงนะครับอันดับแรกนะครับเราก็เข้ามาดูที่ status ก่อนเลยนะครับอันนี้ก็ อยู่ที่เมืองเฉยๆนะครับผม status ทุกอย่างเนี่ยนะครับก็ตามนี้นะครับผม เดี๋ยวผมจะเอาในส่วนของตอนที่ไปตี relic มาให้ดูด้วยแล้วกันนะครับว่า มันประมาณไหน อ่ะโอเคเลื่อน status ลงมาครับ นี่นะครับไปเรื่อยๆครับ SPD ตันอยู่แล้วนะครับเวลาถ้าเกิดว่าเราออกรบนะครับผม นี่นะครับ อันนี้คือ item สวมใส่ที่อยู่นะครับที่มีอยู่นะว่าบวกอะไรบ้างนะครับผมเท่าไหร่ยังไงจะได้นะครับผม status ตามนี้ครับอันนี้คือสายฟาร์มนะครับผม ต่อมานะครับผมเราจะมาเริ่มจากข้างบนก่อนเลยแล้วกันนะแถบบนนี้ก่อนเลยเดี๋ยวผมจะได้ไม่ลืมนะครับ สอยดาวตรงนี้นี่มีอะไรบ้างครับตอนนี้ก็คาอยู่ที่129นะครับผม แล้วก็ข้างล่างเนี่ยนะครับก็ไม่ได้มีอะไรตรงนี้มีแต้มคาอยู่1480นะครับผม ตามนั้นนะครับผมแล้วก็ เอาช็อปเรามาดูครับว่าตัวนี้เนี่ยอย่างที่บอกครับเติมไปประมาณ 150,000นะครับผม 150,000นะครับผม ขาย8ใบเทาเท่านั้นนะครับผมหาคนดูแลต่อ โอเคนะครับผม ต่อมาของขายไม่จำเป็นต้องดูนะครับผม reward ตรงนี้มียังไงบ้างนะครับนี่นะครับ Daily Pack Week นะครับผม แล้วก็อันนี้นะครับผม นี่นะครับไม่มีอะไรเลยตามนี้นะครับผม ID ยังไม่ได้ผูกนะครับผม แล้วก็ skill นะครับผมว่าตรงนี้จริงๆไม่จำเป็นต้องดูก็ได้เนาะเพราะว่ามันก็สลับปรับเปลี่ยนไปเรื่อยนะครับไม่ว่าจะเป็นบอส PVP PVK คุณก็ปรับเอาเองอยู่แล้วถูกป่ะนะครับการ setting นะครับโบนัสทุกอย่างนะครับแล้วก็กิลนะครับเรามาดู skill กิล นะครับก็ skill กิลก็จะประมาณนี้นะครับ ไม่ได้อัพเลยผมอัพให้นะครับ อันนี้ก็ยังไม่ได้อัพครับ อัพไปครับ ไม่รู้ว่าเขาจะเก็บไว้ทำอะไร ตัวที่เหลือคุณไปอัพเอาเองนะครับผมไม่ว่าจะเป็น PVE PVP นะครับก็ทิ้งไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับ แล้วก็ แพ็คโอเค อยู่ครบ โอเค daily ปกติข้างบนนี้คงไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะครับผม เรามาดูกันหน่อยว่าการ์ดฝังแบบไหนยังไงบ้างนะครับเลื่อนดูเลย นะครับ อันนี้การ์ดที่แสดงผลอยู่ข้างในในเล่มนะผมก็เลื่อนให้คุณดูเลยนะครับคุณก็ stop หยุดกอเอาเองแล้วกันนะครับเลื่อนไปเรื่อย โอเคก็ประมาณนี้ นะครับผม ก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วแผงบนนี้ต่อมาข้างล่างครับ costume นะครับผม costume ในส่วนของหมวกเนี่ยก็จะมีประมาณนี้เลย นี่เลยตามที่คุณเห็นเลยครับ นี่นะครับ แล้วก็ต่อมานะครับเป็นหน้า ไปครับตามที่คุณเห็นเช่นกันนะครับ ต่อมาปากครับ ไปครับตามนี้เลยนะครับตามที่เห็น แล้วก็ปีกหลังครับ นี่ครับตามที่เห็น ชุดนะครับ ตามนี้เลย นะครับก็เรียบร้อยนะครับที่เลเวล16นะครับ ต่อมา ตึ๊ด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 เลื่อนลงมาเลยครับ Academy Medal เป็นยังไงครับ Medal นี่คือ Medal ข้างบนนะครับ3649นะครับเขาเน้นตัวนี้ให้ได้ตันนะครับผม ตามนี้นะครับอันล่างนะครับผม23 18 9 20ครับแล้วก็20ครับแล้วก็20 19นะครับแล้วก็1นะครับผม ก็ตามนี้เลยพลังข้างบนก็49นะครับข้างล่างก็80อันนี้คือในส่วน Medal นะครับผม <coughs> Title เป็นยังไง นะครับ title ก็ตามนี้ครับขาดอีก10อันก็ขึ้นดาวแดง แล้วก็สัตว์เลี้ยงมีอะไรบ้างนะครับผมนี่เลยนะครับมีตัวนี้ด้วยนะครับผม มีโซฮี แมวน้อย นะครับแล้วก็โซฮีขั้น10ปลาหมึกขั้น10บาโฟขั้น10ครับวาคารี่นะครับผมวาคารี่ขั้น4นะครับไอ้นี่ก็น่าจะ10หมดอยู่แล้วนะครับ มีหมดครับด้วงนะครับซามูกวางนะครับด้วง1ซามู1แล้วก็กวาง1ครับ <coughs> ตามนี้เลยครับในส่วนของสัตว์เลี้ยง ต่อมานะครับ ก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้ว อ่ะเรามาดูที่อันนี้ครับ อาวุธเทพกันนะครับ ก็อันนี้จะเป็นออฟนะครับผมของอาวุธเทพแต่ละอัน นี่เลยนะครับ มีรองเท้าแดงได้มาแล้วด้วย ยังไม่ได้เปลี่ยน ปึ๊บนะครับอันนี้ใส่เซตกอบบงกอบลินอยู่นะครับอันนี้ก็เซตก็ไปดูหาเอาเองนะครับ แล้วก็เรามาดูในส่วนของ season ตรงนี้ครับ ข้างบนนะครับผม ในส่วนของ physical น่าจะเป็นเจาะเกราะนะ ง่ายๆเลยครับ136แล้วก็ Resonance เนี่ยอยู่ที่132นะครับก็บอกเลยว่าเดือด นะครับ Element Chaos เนี่ยอยู่ที่เลเวล17เลยนะ ตามนี้ครับยังมีแต้มเหลือให้อัพอีกนะครับยังมีแต้มเหลือให้อัพอีกคุณก็จัดการกดอัพกันได้เลยตามอัธยาศัย ต่อมานะครับผม <coughs> ม้านะครับเป็นยังไงบ้างนะครับในส่วนสัตว์ขี่บอกเลยว่าสัตว์ขี่นี่เพียบนะครับผมเพียบกันเลยทีเดียว นะครับมีตั้งแต่ช้างม้าวัวควายปลาหมึกครับหมีนะครับผม ลงเรือแกะแพะนกนะครับนกกระเรียนนกกระยางมีครบหมดนะครับผม รถฟักทองนะครับ <coughs> แล้วก็อันนี้จะเป็น stat นะครับของสัตว์ขี่นะครับ599นะครับแล้วก็ในส่วนของเลือดนะครับ แล้วก็ PATK MATK ครับ การ์ดนะครับเราลองดูการ์ดที่ผมจะเลื่อนให้ดูหน้าอย่างนี้แล้วกันนะครับตรง tier กับ Awake นะครับ ว่ามีการ์ดอะไรบ้างนะครับนี่เลยปลาหมึกนะครับ ปลาหมึกนี่บอกเลยว่า2ดาวแล้ว15หมดแล้วนะแล้วก็มีการ์ดหมีม่วงนะครับ หมูก้านะครับโอ้ส่วนใหญ่จะ3ดาวหมดแล้วนะ การ์ดโคบงการ์ดโคบอล กอบบินเสือนะครับม้าน้ำนะครับผม สเกลแอง โอเคต่อไปเราไปดูการ์ด Awake บ้างนะครับนี่นะครับแซนมงแซนแมนนะครับครบนะครับผมมีด้วงด้วย ก็ตามนี้นะครับทีนี้ เดี๋ยวเราไล่ให้หมดก่อน ตึ๊ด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 อาวุธ อันนี้คงไม่ต้อง ต่อมาเรามาดูขนนกครับขนนกตัวนี้เป็นยังไงครับนี่ ขนนกตัวนี้ก็อันบนสุดก็เป็น tier 3นะครับอันที่2เป็น6นะครับ เป็น2นะครับ6นะครับแล้วก็เป็น4แล้วก็เป็น6ครับ4แล้วก็6ครับ4 6ครับตัวนี้จะอัพแบบเน้นอัพแบบเสถียรนะครับถ้าเกิดว่าคุณจะลงอย่างใดอย่างหนึ่งเนี่ยบอกเลยเขาน่าจะลงได้ถ้าเราเล่นโจมตีล้วนเนี่ยก็น่าจะลงได้ถึงขั้น8ขั้น9เลยนะครับทั้งหมดแต่ว่าอันนี้เขาเล่น balance นะครับผมเขาก็เลยลงแบบ3 6 4 6อย่างเงี้ย ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าทุ่มเทไปทางใดทางหนึ่งเนี่ยบอกเลยว่าถ้าเป็นอย่างเหมือนตัวผมเงี้ยเป็นตัวโจมตีอ่ะก็จะลงให้ถึง8ถึง9เลยนะครับผมแล้วก็ป้องกันอาจจะอยู่ที่2นะครับก็ตามนั้นนะครับผมขนนกตรงนี้ก็บอกอยู่เหมือนกันว่าเยอะเหมือนกันนะครับเพราะว่าเขาทำทั้ง2ทางนะครับ รูปปั้นครับนี่ข้างบนก็ตามนี้เลยครับ15 15 13 15นะครับ13นะครับ แล้วก็3001โอ้ตัวนี้นี่ปลดเหลือเกือบหมดแล้วนะเหลือ2อัน เหลือ2อันล่างนะครับสำหรับรูปปั้น ตามนี้เลยครับ เรียบร้อยนะครับ แล้วก็มาในส่วนของ รูนนะครับในส่วนของรูนเราดูหน้ารวมก่อนเลย หน้ารวมก็ตรงนี้จะเป็นเลเวล12นะครับก็ใกล้จะอัพแล้วเหลืออีกขีดเดียวนะครับมีรูนอะไรบ้างตามนี้นะครับผม ตามนี้ครับนี่ ตามที่เห็นเลยนะครับส่วนที่ใส่ก็จะใส่ตอนนี้เป็นใส่ตัวตีบอสอยู่นะครับบอกเลยว่ารูนส่วนใหญ่นี่เดือดนะเลเวล30ทั้งนั้นเลยนะครับ30 20กว่าหมดนะครับผม แล้วก็จะเป็นรูนฟาร์ม preset ฟาร์มก็มีนะครับ ก็น่าจะจบแล้วเรื่องรูนทีนี้เรามาดูออฟแมวครับ ออฟแมวนะครับผมเป็นยังไง enchant เข้ามาเลยครับทีละชิ้นอันนี้ในส่วนของหัวนะนี่นะครับ เบคอนนะครับผม นี่ ไปครับ Recovery HP Target Anchor นะครับผม ปากเป็นอันนี้ครับเสื้อเป็นอันนี้ครับ Shining Sharp นะครับอาวุธเป็น Sharp 3นะครับผม แล้วก็อันนี้นะครับก็จะเป็นอันนี้ครับ นี่ M Damage Reduction Healing เสื้อเป็น Shining ครับรองเท้าเป็น Shining ครับ3 Shining 3นะครับอันนี้ Sharp 3 SPD 8เปอร์เลยนะ แล้วก็แหวนนะครับก็เป็น Sharp 3เช่นกันนะครับผมอันนี้เป็น Sharp 4นะครับก็เดือดๆครับผมออฟม่วง นะครับข้างหนึ่งบวก14ข้างหนึ่งบวก12นะครับ ส่วนชุดก็จะเป็นบวก10บวก12 12 12นะครับอาวุธบวก15นะครับส่วนประดับเนี่ยก็จะมีบวก10บวก10บวก9นะครับผม แฟชั่นนะแล้วก็แฟชั่นเสื้อเนี่ยจะบวกที่7นะครับกระเป๋าบวก10แล้วนะครับผม ก็ตามนี้นะครับกระเป๋าก็จะเป็นออฟนี้นะครับส่วนใหญ่ตัวนี้จะต้องเน้นเลือดอยู่แล้วเนาะ เพราะว่ามันพารา นะครับก็ตามนี้นะครับผม น่าจะเรียบร้อยครบถ้วนแล้ว rune นะครับนี่ก็ตามนี้เลย นะครับ rune ที่ใช้งานส่วนใหญ่ก็อยู่ด้านบนนะมี rune แดงนะครับ เนี่ยมีหลายอันอยู่นะครับคุณก็ไปเลือกใช้เอา นะครับ rune ก็ค่อนข้างจะมีครบเลยนะครับคุณอยากได้แบบไหนใดๆยังไงก็ stop ดูเอานะครับ มีหลายช่องนะครับไม่ว่าจะเป็นบอสฟาร์มนะครับคุณก็ปรับเปลี่ยนเอาตามความชอบนะครับ ตามนี้เลยนะครับผมตัวนี้นะครับพลังอยู่ที่36นะครับ360,000นะครับผมแล้วก็3,290นะครับ ก็น่าจะครบถ้วนแล้ว นะครับผมว่าผมเข้าไปครบทุกซอกทุกมุมแล้วนะครับไม่น่าจะ มีอะไรเล็ดลอดแล้วนะครับผม ขอลองทวนอีกครั้งนะครับ อันนี้ก็เข้ามาดูแล้วเกียร์เข้ามาดูแล้ว ซีซั่นเข้ามาดูแล้วนะครับ ออฟอาวุธแต่ละชิ้นอุปกรณ์แต่ละชิ้นก็เข้ามาดูแล้ว ออฟแมวก็เปิดให้ดูแล้ว เรียบร้อยหมดนะครับพลังทุกอย่างเพชรเพิร์ดนะครับทุกอย่างก็อยู่ในครบ ที่ตรงนี้หมดแล้วนะครับผมไม่น่าจะมีอะไรที่ผมหลงลืมแล้วนะครับยังไงก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับใครที่ชอบก่อนจะจากกันไปนะครับก็มักจะชอบมีคนบอกว่าตีเรดิกเป็นยังไงบ้างอย่างตัวผมก็เหมือนกันก็ one hit นะครับจากตัวแอดที่ผมขายไปมัน one hit อยู่แล้วนะครับแต่ทีนี้ผมไม่ได้ดูตัวนี้ผมมีเวลาผมก็เลยไปอัดมาให้ดูครับ
ไม่
อันนี้ก็
หัวเขาหัวเขา
วิ่งวิ่ง
ผมลืมปิดคลิปลืมปิดเสียงครับ <laughs> ไม่เป็นไรช่างมัน นะครับก็ตามนี้แหละนะครับ เนี่ยตีเรดิกก็เนี่ยนะครับ 7-8 แสนครับบางเราก็900,000นะครับเปิดโซฮีตีนะครับก็แป๊บเดียวเรดิกหายไปกับตาอยู่แล้วนะครับผม ตามนี้เลยนะครับอันนี้ก็เป็น damage ที่ผมลองฟาดเรดิกให้ดูแล้วกันนะครับเวลาตีบอสยังไงก็เดือดครับตัวนี้นะครับผมฟาดเดือดอยู่แล้วนะครับ โอเคนะครับยังไงก็อย่าลืมครับฝากน้องเอาไว้ด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับ8แบงค์เทานะครับผมใครสงสัยใครจะต่อรองราคายังไงก็ลอง inbox มาแล้วกันนะครับถ้าเกิดอารมณ์ดีก็อาจจะลดนะครับ<laughs> โอเคไปแล้วครับยังไงก็ฝาก Paladin ตัวนี้ด้วยแล้วกันนะครับหวังว่าจะปล่อยเอาในเร็วๆนี้นะครับผมบ๊ายบายจากจุ๊บๆเจอกันใหม่ครับ ในคลิปหน้ายังไงก็ฝากแซดโกไว้ด้วยแล้วกันวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายจ้ะ จุ๊บๆ